สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลเน็ตนะคะ อยู่ที่โอเคคาร์เซ็นเตอร์นะคะ สาขาพานทองจังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้เน็ตก็หยิบรถยี่ห้อ Honda นะคะ เอามาให้คุณลูกค้าได้ดูนะ เป็นรถที่ลูกค้าตามหาเยอะมากและเป็นรถที่ยอดนิยมมากเลยนะคะ ค่ะ รถคันนี้นะคะเป็น Honda City 1.5S นะคะ ปี 2013 นะคะ ราคาทางร้านเรานะคะ ก็อยู่ที่ 328,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้านะคะของเขาก็เป็นไฟเดิมโรงงานเลยนะคะ กระจังหน้า 3 ชั้นโครเมียม แล้วก็รวมทั้งโลโก้ด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย มันเป็นตัว S นะคะ เขาก็เลยไม่ได้ให้ไฟตัดหมอกคู่มาให้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านข้างนะคะ ค่ะ อันนี้คือเราใส่ล้อแม็กมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ยางใหม่ขอบ 15 นะคะ สวยๆแบบนี้เลย ค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ก็ไฟเลี้ยวของเขานะคะ อยู่ที่ด้านข้างตัวรถนะคะ ส่วนกระจกก็ปรับไฟฟ้านะคะ ตัดขอบกับสีดำนะ สีเทาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีกันสาดมาให้พร้อมแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหลังเลยนะคะ ด้านหลังของเขานะคะ ก็โลโก้อยู่ครบทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์หลังมาให้2จุดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเปิดท้ายให้ดู ภายในของเขานะคะ เห็นอย่างนี้ลึกมากนะคะพี่ แล้วก็มียางอะไหล่ให้ครบๆเลย ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ภายในบ้างกันดีกว่า ภายในของเขานะคะ เขาก็คุมโทนมาให้เลยสีดำเทานะคะ เป็น ทูโทนนะคะ รถคันนี้ของเขาก็ไมล์อยู่ที่ 170,000นะคะ โอ้โห หน้าปัดของเขาก็สวยมากเลย เป็นสีฟ้าน้ำเงินด้วย ระบบทุกๆอย่างก็เป็นออโต้นะคะ เป็นระบบปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็พวงมาลัยของเขาก็เป็นพวงมาลัยเดิม มีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้ด้วยนะคะ นี่ทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารนะคะ มีให้ครบๆเลย เพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้านะคะ แล้วก็มีเครื่องเล่นต่างๆนะคะ ครบๆอย่างนี้เลย มี MP3 UF AUX แล้วก็ FMAM นะคะ มี CD พร้อมเลยนะคะ แล้วก็มี Air Manual นะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีช่องวางแก้วให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคุณลูกค้ามักจะชอบเบาะหนังมากกว่า เพราะว่ามันดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายนะคะ ก็เราทางร้านเราก็ จัดให้เลยเบาะหนังสีดำนะคะ เย็บด้ายแดงนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังของเขาก็เป็นเบาะหนังเช่นกันนะคะ กว้างๆสภาพกว้างๆสวยๆแบบนี้เลย สภาพใหม่กว่านี้ก็โหก็รถมือหนึ่งเถอะค่ะ เพราะว่าสภาพนี้ใช้งานน้อยมาก แนะนำคุณลูกค้าเลยนะคะ ว่าซื้อรถคันนี้ไปมีแต่คุ้มกับคุ้มนะคะ ไม่น้อยแถมการใช้งานคือดูแลดีมากเลยนะคะค่ะ เดี๋ยวเราจะบอกโปรทางร้านนะคะ โปรร้านเรานะคะ ผ่อน รถภายในเดือนตุลานี้นะคะ ผ่อนอีกทีปีหน้ากันไปเลยนะคะ เพราะว่าเรามีโปรเด็ดๆให้คุณลูกค้านะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า ห้องเครื่องของเขานะคะ ก็รับประกันอยู่แล้วเนาะว่าไม่มีการ ตัดต่อซาก ชนหนักพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่ เครื่องเล็กกระทัดรัดมากสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เครื่อง 1.5 นะคะ นี่มีจุด mark เดิมจากโรงงานนะคะ แล้วก็เราดูแลถ่ายน้ำมันเครื่องให้คุณลูกค้านะคะ ก่อนที่เราจะปล่อยรถเราดูแลให้คุณลูกค้าทุกๆอย่างก่อนปล่อยรถค่ะ ไม่สะดวกเข้ามาเซ็น เราก็มีไฟแนนซ์จัดเซ็นให้ถึงหน้าบ้าน หรือว่าที่ทำงานคุณลูกค้าได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินสักบาทในการออกรถนะคะ ทางร้านเราจัดโปรให้คุ้มๆแบบนี้แล้ว มีฟรีค่าจัดค่าโอนพรบภาษีทุกๆอย่างเลยนะคะค่ะ รถคันนี้เน็ตก็เอาหยิบออกมาให้ดูนะคะ ก็คนไหนหรือลูกค้าสนใจก็ทักเข้ามาในเพจ หรือว่าโทรเข้ามาในร้านได้เลยนะคะ เบอร์ 0852332319 ค่ะ ค่ะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ หรือไม่ก็แอดไลน์เข้ามาได้เลย ทางร้านเรามี แอดมินให้คำปรึกษานะคะ ค่ะ เดี๋ยว คลิปหน้าเนทจะเอารถคันไหนมาให้คุณลูกค้าได้ชม เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าเลยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ